เสียนแห้งมากินเนี่ย
ดีได้เนี่ยมื้อนี้อารมณ์ดีเด้อจ้า บ่มีหยังแต่ว่าอารมณ์ดี เมื่อยเฮ็ดเวียกก็เลยอารมณ์ดีซื่อๆดอกจ้า มีใจทำ เลยเอาบุญมาฝากทุกคนอู้ขอบคุณค่ะพี่มีนา พี่มีนาบอกกุ้งได้นะ หลังบ้านได้
น้องรัฐขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจ้ะน้องรัฐ สิกินไอศครีมได้ป่ะเนี่ย กินได้บ่กินได้เว้ยมันกินไม่เนี่ยได้กลัว มาขอลอง ตัดเล็บโปรตีนให้แน่ พูดเบิ่งกุ้งสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้กุ้งไปเบิ่งคลิปหมู่ บ่ตลกดอก ทั้งเว้าทั้งกิน <laughs> จับจับจับแจบนี่ล่ะเดี๋ยวก็เศร้า แล้วก็นอนแล้ว ฮะ10 นาทีก็ได้ลงอ่ะ
ตอนนี้แค่3 ทุ่ม 3 ทุ่มบ่ซั่น3 ทุ่ม 9 นาทีจ้า บ่จ้าบ่นอนง่าย
ฉันยังกินจังสีเธอว่าอีหยังเนี่ยเอาฉันยังกินยำอยู่นี่ยังยังเนี่ย เนี่ยตากได้นี่ เนี่ยแดดเดียวแม่
บ้านที่แคลิฟอร์เนียเขาไม่เปิด ลูกสาวหล้าแห่งแคนาดา
ขอชิมไปน้ำได้ปะ รักๆเธอจ้า เนี่ย อีก4 นาที เห็นไหมกุ้งหวานเป็นติดติด
ต้องรีบทำสุดยอดค่ะพี่มีนาขอบ สุดยอดเลยค่ะพี่มีนา
พี่มีน่าได้ยังกิน <laughs> ด้านหนึ่งเป็นสีเขียว ด้านหนึ่งเป็นสีฟ้า ตามองไม่เห็นค่ะ <laughs> จริงเหรอพี่ โอ้ยหิวได้พี่ ข้อว่าสัน ทำสวนอีหยังคือสิงามแท้หวา โอ้ยหิวเต้แม่นจ้ะหมู่ นั่งติดกันเรียนหนังสือจ้ะ ติดกันเลย แล้วม.1จนฮอดม.3ว่านั่ง
เพราะว่าเน็ตมันเป็นจั่งใดบุมื้อนี้แหม หรือว่ากุ้งเป็นเอง อันนี้เป็นกึกกึก
สบายดีจ้าทักทายเช่นกันว่าซั่นว่า เพิ่นทักทายพี่จอมเนาะพี่จอมอยู่อำนาจเจริญ แซ่บเฉาะๆสับๆเฉาะๆบ้างสิบ่จ้า จ้าพี่มีนา
นี่แหละก็สนุกก็ เงียบๆแบบนี้ก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งคนสวย สวัสดีจ้า น้องมาดาม
ถ้ากูจำบ่ผิด ซุปหน่อไม้จ้าอู้ยบ่มันจะแซ่บแท้จ้าเอ้ยนาง
ก็นั่งเล่นไปเนาะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่มีนาทำงานเลยนะคะ กุ้งก็ ทำไปคุยไปค่ะ สวัสดีจ้า
ข้อว่าสัน ทำสวนอีหยังคือสิงามแท้หวา โอ้ยหิวแต่เธออ่างเธอก็ดีแท้มานั่งเฝ้าฉันเธอเฝ้าให้มันครบเด้อ อีก20 นาทีค่อยไปเสียเสียผ้าเอออีก20 นาที
บ่นอนง่ายจ้า บ่นอนง่าย
หน้ากลมบอก เบิ่งไงพูด ให้เย่ด้วยผ่านมายกแต่นิ้วโป้ซื่อๆมันเป็นไปไม่ได้นะ อยากไปเที่ยว
Good morning ค่ะ น้องกุ้งพอมีความสุขมากๆนะน้องกุ้งมื้อใดกินข้าวบ่ลงคอพู้นเด้ค่ะ <laughs> จ้า เว้าคักเนาะ พี่มีนาสบายดีนะคะ เพื่อนแหวงมาแววอะไรเนี่ย เพื่อนแหวง เรามา
ที่สร้างดอกกระเจียว ทางสระแก้วปีนี้หลายคักจ้ะติ สั่งหัวมัน เพื่อน อังคณา มันชื่ออังคณา อยู่ได้พี่จอม <laughs> นิ้วเข่าติ สวัสดีจ้า สบายดีบ่จ้าเอ้ยนาง สวัสดีจ้าน้อย ฟังอยู่นะคะแซ่บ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 ฉันหิวข้าวเธอมีแนวกินบ่ บ่มีแนวกินเลย ให้เราก็จะกินมันจังบ่อ้วน
สวัสดีค่ะ มาแล้วเด้อจ้าเด้อ มาสะสมเวลารอบสองเด้อ
เสียงชัดป่ะจ้า พี่มีหน้าน่ะยิ่งสวย แม่อ่างแฟนเพจนะจ้าขอบคุณพี่นางนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณมาดาม รัฐนะจ๊ะเนาะ พี่จอม เธอถึงปอนไหนแล้วเธอ สวัสดีเธอตุ้มคอมเมนต์ที่เพิ่งกินนิดเดียวเลยจ้านางอ่างจงไปให้นางอ่างอยู่จ้าโอ้ยนะฮะ โอ้ยเนาะ <laughs> ไปตัดเล็บตีนให้เขาแนวเขาอะ เขามาใส่นาย นายนาย แมนแมนคายลวกน่ะดีแล้วแต่อย่าฟ้าวกินเด้อจ้ามันสิลวกปาก
ค่ะพี่มีนา กุ้งนี่ชอบ กุ้งนี่เน็ตกุ้งไหม คือเป็นจั่งซี้เนาะมื้อนี้นะ เป็นคัดๆติดๆจั่งใดดอกแม่นบ่ น้องกุ้งพลอยคือเก่ง
อุ้ยติเธอ
ขึ้นมาไลฟ์สด เวลานี้พี่มีนา สวัสดีตอนเช้าที่เดนมาร์กค่ะน้องกุ้ง ขอให้มีความสุขนะ จั่งได้บินไกลปานนั้นเนาะจ้าขอบคุณค่ะ ยุโรปทัวร์ ยุโรปทัวร์ยุโรปนะคะพี่มีนา
กุ้งออกไปทำสวนด้วยแหละเลยเนี่ย เพราะว่ามันใกล้จะหนาวใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้วก็อีกอย่างก็จะไปเที่ยวเนาะกุ้งสิไปเที่ยว
เร่งด่วนเขา มารับเอาไปงานคอนเสิร์ตเขาบอกว่ามีเท่าไหร่ Good morning ค่ะ น้องกุ้งพลอยมีความสุขมากๆนะ ต้องรีบทำสุดยอดกับพี่มีนาขอบสุดยอดเลยค่ะพี่มีนา สุดยอดเลยอ่ะพี่มีนา
บ่เชื่อว่าสกิดให้ไปตัดเล็บนะแม่นเพิ่นไปเพิ่นว่าเล็บเต็มเพิ่นยาวเพิ่นเลยชวนกูมาเรียนอันม.ปลายเพิ่นเด้จ้ะโอ้ม.ต้นม.ต้นบ่แม่นม.ปลายบ่ผิดม.ต้น ได้ยินบ่พี่มีนาได้ยินบ่พี่ได้ยินบ่จ้ะ เสียงชัดไหมคะ บอกได้ด้วยจ้ะ สวัสดีจ้าน้องอังสบายดีเนาะจ้า สบายดีบ่เพียนเอ้าเน็ตกุ้งมันเป็นอหย่างกุ้งบ่เข้าใจ แรง จาก6 โมงแลงเปลี่ยนเป็นทุ่มหนึ่ง จากทุ่มหนึ่ง กินข้าวก่อน พุ่นไปนั่งอยู่ ไว้ปรุงหม้อไข่ต้ม